สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม nackhuntert นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dragon Ball Z Xenoverse นะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราเล่นเนื้อเรื่องไปนะครับ อี พี นี้ผมก็จะมาสานต่อเนื้อเรื่อง story ให้มันจบนะครับ มา
หืม
หืม <laughs> มาถึงก็หือเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ wish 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 มา ไปต่อกันเลย ผมคิดว่าเนื้อเรื่องมันใกล้จบแล้วล่ะ เนื้อเรื่องไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่นะครับ หรือเปล่า <laughs> โอเค จบเกมนี้ผมว่าผมจะไปเล่น Dragon Ball Z Kakarot นะครับ บอกก่อนผมอยากจะเสพเนื้อเรื่อง หืมมาถึงคืออะไรเอ่ย สู้กับวิทเหรอ
He's also my instructor.
มาเช็ควิทเลยเหรอเนี่ย
Don't hold back on him.
โอเค อยู่ไหนเอ่ย
Give him all you've got.
อยู่ด้านล่าง แล้วเราขึ้นมาด้านบนได้ยังไง
Dear, do take it easy, all right?
อื ม อุ้ย นี่ไง ชาร์จพล เดี๋ยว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  ผมชาร์จตัวไหนวะ โอเคครับ ผมลืมปุ่ม ฮึบฮึบ มาสิ นี่หายตัว ซัด เดี๋ยวใช้ combo หน่อย เฮ้ย แม่ง warp อีกแล้ว ไปไหนอีกวะ ขยัน warp ด้วยเด็กคนนี้ เฮ้ย
That
เดี๋ยวเอาไปกิน
too.
เฮ้ย
Speed is simply not suffice.
เจ้าคิดว่าเจ้าจะ warp ได้ตลอดเหรอ
That.
อืม แข็งแกร่งจังวะ วิช อืม
It suits you well, Lord Beerus.
มา เฮ้ยฮาเมฮาเมฮาโอ้ยว้าวอีกแล้ว ผมว่าผมต้องต่อยระยะใกล้นะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยพลังขึ้นเต่าทีเดียวเลย
He is.
ปึ๊บ
I'll draw pupils on your eyelids for you.
นี่ไงเรียบร้อย เอาไปกินฮาเมฮาเมฮาอืมฮาเมฮาเมฮาฮาเมฮาเมฮา <laughs> รัวๆพลังกูเยอะเว้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย ลอยกลางอากาศ โอ้โอ้โอ้นี่ไง หายตัวคืน มา combo บ้างนะครับ เดี๋ยวมันจะเหลิงไป เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้โห แม่ง skill แม่งเอาเรื่องจัด combo combo นี่ไง อืม ปล่อยเข้าลิ้นปี อืม ฮึบฮาเมฮาเมฮา
I'll play with you for a little while.
เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ ผมจะกดหายตัวซะหน่อยนะครับ warp warp ไม่ทัน ไม่ทัน โอเค นี่ไง พลังใกล้ใกล้หมดแล้วสิ อืม อยู่ไหนเอ่ย
Isn't even a decent
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้โดนโดนโดน เรียบร้อย เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
I'll play with you for a little while.
เฮ้ย โอ้โหไม่ไม่ทันอีกแล้ว หลบไม่ทัน อืม
I'll play with you for a little while.
นี่ไง <laughs> แล้วกูจะว้ามา ตุกพลังทำไม โอเค อย่าหลบดีแน่จริงอ่ะ อุ้ย เอา แล้วบิวไปไหนอ่ะ ไปแล้วเหรอ อืม เดี๋ยวปล่อยพลังอีกดูทรง ปึ๊บ อุ้ย จะปล่อยพลังใส่แล้วว่ามันกลับอย่างไว อืมอีกสองทีก็น่าจะแห้งแล้ว นี่ไงเรียบร้อยวิชล่วงไปซะ
Hey, now,
โอ้โหแรงดีเลยนะครับ
that was a pretty poor showing.
มาต่ำตมจริงๆ โอเค เหมือนเป็นการ
Ah, that does feel better.
ทดลองวิทยายุทธกัน นะครับ
You appear sad.
ฝึกวิชา
I'm still a little... Relax. All right. I'll leave.
Great! You can.
We'll bring every...
โอเค แล้วท่านบิวก็จากไปนะครับ กลับไปละ
And now Toa.
Those two keep.
That must mean Turla.
มาผมข้ามเลยแล้วกัน มาโอเค มาต่อในเรื่องของทั้งต่อเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว
What's up?
กดไม่ขึ้น Let's go ไป ไปกันต่อนะครับ อืม
It's been quiet lately. Too quiet.
I normally.
Maybe we should.
<laughs> เห็นแว่นเราแล้วแม่งเกะกะ
Uh,
Uh,
ตาแล้วอะ
didn't...
ยาวมากเลยฟิล
unlike the others, there was something.
เหมือนเราแม่งแบบ อินดี้จัด
Mind?
Exactly.
โอเค
And if he...
But how in the world?
คือ เราจะไม่มีบทพูดบทอะไรกับเขาบ้างเลยเหรอ
Then that.
คือเงียบอย่างเดียวนะครับ
Let's get to it. Today's work... Let's head on out.
อืม ยักหน้าครับ ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ โอเคเจ็ดสามเจ็ดนะครับฟิเซอร์ นี่ฮ่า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 นี่ อ๋อ บาดักเหรอ เอ้ย เว้ย ก็คือโดนทำลายไปเอ้า คือบาดัก อ๋อตามจริงต้องตายนะครับโดนดูดเข้าไป นี่ยานฟิเซอร์ แล้วก็ตามไปแจมนะครับ บาดักนี่รู้สึกจะเป็นพ่อของซึงโกคูนะฮะ เฮ้ยแล้วมันก็มีตอนพิเศษด้วยนะครับที่บาดักเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับนี่ทำลายเอ้ยทำลายไหนเนี่ย มีเครื่องหมายไอ้นี่ด้วยนะครับ อาจจะพูดแบบเจ็บๆคอหน่อยนะครับพอดีว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเจ็บคอหน่อย โอเค ทำไมบ้านเมืองมันเละเทะอย่างนี้เดีย
It looks like
อืม
they used a wormhole to capture. But what is this?
โอเค ไอ้นี่มาอีกแล้ว ทำไมหน้ามันชักกระตุก <laughs> เดี๋ยวผมคิดเองวะ โอเคครับ เรียบร้อยบาดักโผล่มา เฮ้ย
So you show yourself at last.
คือพัดบาดักนี่โดนผนึก อยู่นะในใต้หน้ากาก
I knew you.
ต้องทำไงก็ได้ให้หน้ากากมันแตกแล้วบาดักมันถึงจะเรียกสติกลับมานะครับถ้าผมจำไม่ผิด
Simply tracing our steps would eventually lead you to the wormhole.
นะ อุ้ย
I suppose it was only a matter of time.
อืม ถังช่วยหน่อย
That Toa is the Toa of our time.
นี่ไงฮาเมฮาเมฮาเอาอีกโอเค cutscene จะดีกว่ามากนะถ้ามันดาวน์โหลดเร็วๆหน่อย เฮ้อ เจ้าก็มาแจมด้วยหรือ มาคนละตัวเลยทั้ง เดี๋ยวฉันจะจัดการบาดักเอง อีหายตัวไปไหน
There will be no interference.
บาดักใกล้ตายแล้ว
We will end this.
อืม
Yes, we will.
Stronger.
มาพลังขึ้นเตา
Stronger than ever,
โอเคบาดักแห้ง จากการตัวนี้ ต่อ
And you're with a Saiyan.
ทรังฉันมาแล้ว
A fine example of a warrior's virtue.
อื ม
Mira,
ใช้พลังอะไรเอ่ย
these two
นี่ไงหายตัวคืน
quite a lot of
อุ้ยปล่อยอัดหน้าได้ ไหม
It would be very
อุ้ยหลบทัน
for their energy to help revive the demon realm.
Knew it.
อืม
Your plan all along has been to unite our people with the demon realm.
นี่ไง อัดหน้าเข้าไป อืม
A garden of evil, blooming with rage and pain.
เฮ้ย ฮึบหายตัว
So,
ฮึบ
Devil, I've already seen enough.
อืม เฮ้ย
I won't let you create any more.
เรียบร้อย โดนแม่งไอ้นี่ ใช้ damage เลย
You want to get to Toa.
เดี๋ยว
Trust me.
ฮึบ
You'll have to go through me.
วับไปวับมาจังนี่ไง
Mira is much stronger now,
ทำไมมันไม่ค่อยเข้าเลยวะ
thanks to the energy he's absorbed.
หายตัว
You don't have any hope of victory.
I don't believe it. You're Mira!
นี่ต่อย ปุ๊บ
What's going on here? My measurements.
มาพลังขึ้นเต่าปิด ท้าย
They said that Mira was stronger.
พลังขึ้นเตา เยอะเรียบร้อยครับปิดจบไป แรงอะไรแรงบี
Paying off. So keep at it.
โอเค บาดักหน้ากากแตกหมดแล้วนะครับ น่าจะหลุดจากการผนึกแล้ว อืม เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
<laughs> One last ace in the hole. I'll send you to the space between dimensions. And it's a one-way trip.
มา
Once you go in, there's no coming out.
My battle isn't finished yet.
We needn't worry about them anymore. Let's finish this quickly. It's time to go, Mira.
มิรา อุ้ย นี่ไง ใครเอ่ย ก็บาดักไงครับ
What the?
<laughs> เรียบร้อย
Bardock?
บาดัก
I can't... I can't shake him off! How is he so strong?
เรียบร้อย
Don't!
ยา
How can... How can someone so weak overpower me? How dare you make a fool of me?
บาดักมันคงแค้นนะครับ คือ
This time,
ตั้งแต่มัน โดนไอ้นี่มาใช่ไหม
it's not about the Saiyans.
มันควรจะตายตั้งแต่ตอนฟิเซอร์ไอ้นี่แล้วนะครับ
My son, Kakarot.
อะไรอะเอเวอร์สันคาคารอส
I'm here for payback!
อืมแค้น
Never underestimate a Saiyan's power!
มาโดนแบบว่าควบคุมนะครับ จากหน้ากาก นี่ความแค้นของบาดัก
Get ready!
มาเริ่มกันเลย
How could I? By the likes of you!
But Bardock!
อ๋อบอดัก
My Mira!
มิเรอร์
It's
<laughs>
over, Towa!
After all that effort to strengthen him, some masterpiece that was. I disgust myself.
หืม
But I won't be giving up that easily.
อะไรอีกเนี่ย มาอีกแล้วเหรอ มา ถึงเป็นผู้หญิงก็ไม่เว้นนะ ต่อยได้หมด อี
It's you! You put my partner under your control too?
โอเค ชาร์จพลังก่อนแล้วกัน
Towa?
ทั้งจัดการไปก่อนนะครับ มา ใส่หน้ากากอย่างกระดังแมว นี่ไง เจ้ายังอ่อนต่อประสบการณ์ อุ้ย เรียบร้อยแลกพลังกันไป ปึ๊บ นี่ไง อืมอุ้ย อุ้ย กดหายตัวไม่ได้ ไม่กอด พลังปล่อยบ่อยด้วยสิประเด็นน่ะ อืม
I'll teach you some.
ไป ตามหลังไป อี โอ้ย โดนถีบ อืมฮาเมฮาเมฮ่า
How Towa got her information on the time patrol.
เฮ้ย
There's only one way I know to break Towa's mind control.
เฮ้ย เฮ้ย ไม่หายตัววะ เฮ้ย เฮ้ย วับไปวับมา ปึ๊บ โอ้ย เรียบร้อย เดี๋ยว หนี โอ้ ไม่ทัน ไม่งั้นกดบินโฉบ หลบได้เหรอ อืม ผมกดหายตัวไม่ทันเลยอ่ะ ไม่ไวจัง เอาเรื่องอยู่นะ โอเค ปล่อยพลังไปก่อน นี่ไง เป้านิ่งๆอย่างงี้ อุ้ยกันได้ด้วย นี่ไงเรียบร้อย แห้งไปซะ หน้ากากนางแมว โอเค ตัวนี้อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ จบเลยเหรอ โอเค ครับแรงบี
Training's really paying off.
อืม หน้ากากหลุดแล้วคนนี้
Ugh, idiots! I'm surrounded by idiots! Fine. In that case, I'll have to
<laughs>
start off with a clean slate.
What, what the?
อืม
Uh, huh?
หืม งง งงนะฮะ โอเคครับ เราเก็บชิ้นส่วนหน้ากากกลับมาด้วยนะครับ
I guess all we ended up getting was that map.
Welcome.
Where did you... We went through.
ข้าม สเต็ปเดิมข้าม โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับเนื้อเรื่องของ Dragon Ball Z นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ